Welche Auto fahren wir?
Ja, mit großen.
Gut.
Windel hätte ich keine gebraucht.
อ่ะฮะ ไปค่ะ โทนี่ happy สวัสดีจ้ะทุกคน มาพบกับบีอีกแล้วนะคะ ในช่องรักต่างวัยสะใภ้ออสเตรียนะคะ มาพบกันทีไรเราก็จะเจอกันแต่ในรถทุกทีเลยนะทุกคน วันนี้นะคะบีก็ได้มีนัดอีกแล้วนะคะ ที่จะไปดูบ้านนะคะบีก็จะพาทุกคนนะ ไปดูบ้านกับบีด้วยนะคะ วันนี้นะคะ บีอ่ะ คิดว่านะคะแฟนจะไปตอนเที่ยงเนาะบีก็เลยรีบมากๆนะคะ วันนี้นะเป็นวันจันทร์นะคะบีก็มีเรียนนะคะ ช่วงเช้าเนาะบีก็มีเรียนนะคะบีก็คิดว่าแฟนมีนัดตอนประมาณเที่ยง เพราะว่าบีเรียนเสร็จ 11 โมงเนาะบีก็เลยแบบว่ารีบมากนะคะรีบแต่งตัวรีบอะไรอย่างเงี้ยพอ มาถึงที่รถแล้วนะคะ แฟนบอกว่าเรามีนัดบ่ายโมงนะทุกคน เพราะฉะนั้นก็จะไม่รีบ แต่ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าก่อนที่เราจะไปดูบ้านนะคะแฟนจะพาไปตรงไหนก่อนเนาะเพราะว่าบ้านหลังนี้นะคะที่เราจะไปดูกันนะทุกคน มันก็คืออยู่ใกล้กับที่บีอยู่ปัจจุบันนะคะ เป็นบ้านที่อยู่ใกล้กับบีนะ กับบ้านที่เราอาศัยอยู่นะคะ ในปัจจุบันเนาะก็เลยนะคะ จะไม่ได้ไกลมากนะทุกคน เดี๋ยว ไปค่ะทุกคนยังไม่รู้ว่าแฟนจะพาไปไหนเดี๋ยวไปดูกัน โทนี่
Sag mal, was ist denn mit dir?
Komm her, komm her, komm her. คาปูชิโน่ มานั่งตรงนี้ดีกว่า ชัสซี่ โอ้ย alles gut.
Ja. Was ist Zucker habe ich vergessen?
อือฮึ
Schon.
Danke schön.
Eine Karte für jedes Getränk und jedes siebte ist gratis.
Ach so. Sehr gut.
มาทานกาแฟกันจ้า <laughs> ทำวิดีโอไปก็ยังเขินๆอยู่นะทุกคน ชื่อสตัน <laughs> คือ เรามีนัดนะคะ ตอนบ่ายโมงเนาะทุกคน เราก็เลยนะคะ แวะมาทานนะคะ กาแฟนะ ที่ร้านแมคโดนัลด์ก่อนนะทุกคน เพราะว่านะคะ ร้านที่ บ้านที่เรากำลังจะไปดูนะคะ มันอยู่ใกล้กันกับที่บ้านบีมากนะคะ ก็คือเดินทางประมาณ 10 นาทีก็ถึงนะทุกคน ก็เลยออกมาก่อนเวลานะคะ ก็เลยพากันมานะคะ ทานกาแฟก่อนนะคะทุกคน พามาทานกาแฟรอนะคะ ตอนนี้นะคะเราสองคนก็ได้ทานกาแฟนะคะ เสร็จแล้วนะทุกคน และแฟนของบีนะคะก็กำลังขับรถนะคะ เพื่อที่จะไปดูบ้านนะทุกคน ทุกคนจะสังเกตได้นะคะว่านะคะ ระหว่างทางนะคะที่ขับรถมานะ ก็จะมีแต่ตึกนะทุกคน เพราะว่าบ้านหลังนี้นะคะ เขาอยู่ในตัวเมืองเลยนะทุกคน อยู่แบบใจกลางเมืองนะคะ แล้วก็ เราสามารถที่จะเดินนะคะ เดินเล่นนะคะ โดยที่เราไม่ต้องใช้รถได้เลยนะทุกคน เพราะว่ามันจะอยู่ใกล้ร้านอาหารนะคะ อยู่แบบ ศูนย์การค้านะคะ สามารถเดินมานะคะ เพื่อที่จะแบบมาช้อปปิ้งได้เลยนะคะ จะไม่ไกลนะคะทุกคน เมืองที่บีอยู่นะคะก็จะชื่อสต็อกเคียเอานะคะ ถ้าพูดผิดยังไงก็ต้องขอโทษด้วยนะทุกคน เอเซนอาจจะไม่ถูกต้องนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้อยู่ในตัวเมืองนะคะ ของเมืองสต็อกเคียเอานะคะ ที่บีนะคะ อาศัยอยู่ในตอนนี้นะคะทุกคน มาจากทุกคนเดี๋ยวบีจะพาทุกคนนะคะ เดินไปเพราะว่าเดี๋ยวเราจะจอดรถไว้ตรงนี้ แล้วเดี๋ยวเราจะเดินไปนะคะ เพราะว่าตรงที่เราจะไปตรงนู้น ไม่แน่ใจว่ามันจะมีที่จอดรถให้ไหม เจอแล้วค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นประตูทางเข้าไปนะทุกคน ตรงนี้นะคะมันอยู่ในเมืองนะทุกคนแฟนบีกำลังโทรหาเจ้าของบ้านนะคะ ให้เขาเปิดประตูให้เนาะ ที่นี่นะคะจะต้องมีโค้ดนะคะ หรือว่ากุญแจนะทุกคน กดเปิดประตูนะคะ บุคคลภายนอกนะ ไม่สามารถที่จะเข้าไปข้างในได้นะคะ
Grüß Gott.
อาโซฮัลโหล
Ah, Ja, grüß Sie.
Grüß Gott. Grüß Gott, hallo.
ฮัลโหล
Grüß Gott. So, von außen haben Sie es ja schon mal gesehen gehabt, gell?
Ja, ja. Das ist die quasi Einfahrt und Durchgang für andere.
Ja, so ist es ganz genau. Ja. So, im Sommer haben wir das offen, da ist dann der kleine Blick
Ja, ja.
in den Garten raus.
Da stehen nur Bus, wenn ich als letzter komme, muss ich die Spiegel zusammenklopfen und muss ich meinen Schirm in die Parklücken, weil nicht da stehen kann, die Tiere in die Parklücken.
จ้ะทุกคน
Und da haben wir halt das gemacht, ne?
เข้ามานะคะก็จะมาเจอห้องอาบน้ำนะคะใหญ่มากๆเลยนะคะ ตรงนี้เขาก็นะคะตรงนี้ก็เป็นห้องครัวนะจ๊ะ ก็โอเคมากๆอยู่นะทุกคน นะคะตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนเนาะห้องนอนนะคะ ส่วนห้องตรงนี้จะเป็นเก็บของนะทุกคน จะเก็บของได้ด้วยนะคะ ห้องนอนนี้ก็กว้างมากๆเลยเนาะ
Und das ist ja nur
Jetzt haben wir die Bude jetzt gemeinsam mit dem
ตรงนี้นะคะก็จะเป็น สามารถที่จะวางโต๊ะทานข้าวได้นะเป็นห้องเล็กๆนะคะห้องหนึ่งเป็นทางเชื่อมมานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ แล้วก็จะเป็นทางเชื่อมมานะคะสำหรับ ห้องนั่งเล่นนะทุกคนห้องนี้ก็กว้างมากๆเลยนะคะ นี่จ้ะทุกคน
Trennschirmsystem, dass die Damen, was kommen, halt.
ส่วนตรงนี้นะคะที่เขาเปิดให้เช่าที่เรามาดูวันนี้นะทุกคน นี่ก็จะเป็นหลังนี้นะคะ โซนนี้ ตอนนี้จ้ะเราสองคนก็ได้ดูเสร็จแล้วนะคะทุกคนมันก็อุบรังโชนมันก็แบบว่ามีอะไรที่น่าสนใจเนาะที่แรกก็คิดว่ามันจะเล็กมากนะทุกคน มันก็ พอดีสำหรับสองคนเนาะแล้วก็กว้างขวางนะคะมีพื้นที่การใช้สอยเยอะนะทุกคนแต่ว่านะคะราคาค่อนข้างที่จะแรงมากนะคะ มันอยู่ในเมืองด้วยแหละทุกคน บีว่านะมันอยู่ในเมืองแล้วก็ราคานี้ยังไม่รวม อะไรนะยังไม่รวมพวก ไฟฟ้าพวก ความร้อนพวกไฮซุงอะไรอย่างนี้นะทุกคนมันก็ยังไม่รวมนะคะ บ้านเขาก็ค่อนข้างที่อยู่ในเมืองเลยไงทุกคนมันก็ค่อนข้างที่จะแพงด้วยแต่ว่านะคะบีว่ามันแพงเกินไปสำหรับเราสองคน ส่วนที่จอดรถก็คิดว่า Und Autoparkplatz นี่ไม่มีอีกเนาะฮะ โอเค
Waldviertel ist gut.
อยู่น่าวินวีเซนนะ
Ja, ja. Nein, leider kein Parkplatz.
โอเค อโซไม่มีที่จอดรถนะทุกคน
Nicht gut zum Laden, nicht gut für das Auto.
อือฮึเราจะได้ตัดสินใจได้ไงที่รัก เออก็ต้องได้เอามาดูเนาะ ก็จะได้ตัดสินใจได้ว่าตรงไหนมันดีกว่ากัน ตรงนี้มันอยู่ในเมืองไม่มีที่จอดรถนะคะ แล้วก็ พื้นที่การใช้สอยโอเคค่ะ ไม่มีปัญหาอะไรเนาะ แต่ว่า สิ่งที่สำคัญก็คือมันไม่มีที่จอดรถนะทุกคน เราก็ต้องแบบว่าเลือกดูนะคะ แล้วก็ราคานี่แรงมากเลยค่ะ ราคานี่เท่ากันกับ แพงกว่าตรงที่บีไปดู โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็ดูบ้านกันเสร็จแล้ว <laughs> เดี๋ยวเราจะกลับกันแล้วทุกคน
Action oder was?
ไหน for what action no
Weiß ich nicht, was.
no Morgen frei
Morgen kannst du alleine Action, ja?
Also warum
Nein, ich arbeite. Ah nein, morgen ist Dienstag.
นะ Morgen Dienstag
Super.
ก็นี่แหละค่ะทุกคนก็จะประมาณนี้เนาะก็ไปดูกันไว้ก่อนนะคะ บ้าน แล้วก็จะได้มาแบบว่า ลิสต์ดูแต่ละข้อมีข้อดีข้อเสียยังไงเนาะทุกคนเนาะเราก็จะได้แบบว่าเลือกบ้านที่ถูกใจเรานะคะ แล้วก็ เหมาะสมกับการใช้สอยนะคะ แล้วก็ ประมาณนี้แหละทุกคน แล้วก็นะคะถ้าสมมุติว่าบีนะคะ มีอะไรที่พูดผิดไปยังไงนะคะบีก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยเนาะให้ดูที่เจตนานะคะ อย่าดูที่คำพูดนะคะ เพราะว่าบางทีอ่ะเราพูดไปแล้วเราก็ไม่ได้คิดไงคะมันเป็นแบบเหตุการณ์ที่เกิดเดี๋ยวนั้นนะทุกคน แต่ยังไงนะคะบีก็ขอขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะ ที่แวะเข้ามาชมคลิปวิดีโอของบีนะคะ ยังไงก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า <laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
<laughs>